สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนจะมาพูดถึงเรื่องของวัคซีนที่เหมาะกับกลุ่มผู้สูงอายุกันนะคะ
เอ๊ะ วัคซีนนี่มีหลากหลายชนิดใช่ไหมคะ ที่แบบว่าทุกคนเขายังไม่ทราบข้อมูลกันเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เนี่ยเราเลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะทุกคนที่เป็นประเด็นมากนะคะ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพราะว่าอาจจะกังวลในเรื่องของผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ให้ทุกๆท่านเนี่ยได้คลายความกังวลไปค่ะคุณเปีย
อ๋อค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มกันด้วยที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าประเทศไทยเราน่ะมีวัคซีนทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันแต่ละชนิดมีอะไรบ้าง ตามไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่วัคซีนชนิดแรกกันเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่นำมาใช้ทำวัคซีนสังเคราะห์สารพันธุกรรม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เฉพาะเจาะจงกับเชื้อไวรัส วัคซีนจะทำหน้าที่พา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าสู่เซลล์ และกำกับให้เซลล์ผลิตสารโปรตีนสไปค์ของเชื้อไวรัส ซึ่งโปรตีนนี้จะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านเชื้อ ซึ่งวัคซีนในชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะมีด้วยกันอย่างเช่น วัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นานั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วชนิดต่อมานะคะก็คือวัคซีน viral vector ค่ะ ซึ่งวัคซีนตัวนี้เนี่ยมันจะตัดต่อทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งเมื่อฉีดเข้าไปสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยจะเข้าไปสู่เซลล์ของเรา แล้วก็จะสร้างตัวโปรตีนเนี่ยเมื่อเข้าไปแล้วจะทำให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันค่ะ
ต่อมาเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายค่ะ ผลิตโดยนำไวรัสโควิด สิบเก้า มาเลี้ยงขยายจำนวนมาก และนำเชื้อมาทำให้ตายด้วยสารเคมีหรือความร้อน ตัวอย่างเช่น วัคซีนซีโนแวคและซีโนฟาร์มค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสูตรวัคซีนที่ใช้ในประเทศไทยค่ะ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยนะคะ เริ่มมีการปรับสูตรวัคซีนโควิดให้ใช้หลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดเดียวกันทั้งสองเข็ม สูตรไขว้และบูสเตอร์ เดี๋ยวเรานะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกันค่ะว่าประเทศไทยเรานั้นมีการฉีดวัคซีนชนิดไหนกันบ้าง พร้อมแล้วก็ตามไปดูกันเลยค่ะ สูตรแรกนะคะ เป็นแบบเดียวกันชนิดทั้งสองเข็มค่ะ ซึ่งตอนนี้ไทยเรานะคะ มีการฉีดวัคซีนชนิดเดียวกันทั้งหมด สี่ สูตรด้วยกันดังนี้ค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ เป็นซีโนแวคสองเข็มนั่นเองค่ะ ชนิดที่สองนะคะ เป็นวัคซีนซีโนฟาร์มค่ะ ชนิดที่สามนะคะ เป็นแอสตราเซเนกาทั้งสองเข็มค่ะ ชนิดที่สี่นะคะ เป็นไฟเซอร์กับไฟเซอร์สองเข็มนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงวัคซีนสูตรไขว้กันนะคะ จะมีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ก็คือวัคซีนเชื้อตายบวกกับ viral vector ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นซีโนแวคแล้วก็ซีโนฟาร์มบวกกับแอสตราเซเนกาจะเว้นระยะห่าง สามถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นสูตรที่สองนะคะ เป็นวัคซีนเชื้อตายบวกกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ ก็จะเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มบวกกับไฟเซอร์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นสูตรที่สาม อ่าเป็น viral vector บวกกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ ซึ่งก็จะเป็น แอสตราเซเนกา บวกกับ ไฟเซอร์ ค่ะ ซึ่งจะเว้นระยะห่างประมาณ สาม สัปดาห์ค่ะ
สูตรต่อมานะคะ เป็นวัคซีน booster dose ค่ะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเกิน หก เดือนค่ะ ก็จะแบ่งเป็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง เชื้อตาย booster ด้วย viral vector จะฉีดด้วยกันก็คือซีโนแวคสองเข็มซีโนฟาร์มสองเข็มค่ะ ตามด้วยเข็มที่สามของแอสตราเซเนกานั่นเองค่ะ ชนิดที่สองค่ะ คือเชื้อตาย boost ด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นเองค่ะ นั่นก็คือสูตรของซีโนแวคสองเข็มซีโนฟาร์มสองเข็ม ตามด้วยเข็มที่สามนั่นก็คือไฟเซอร์นั่นเองค่ะ ชนิดที่สามนะคะ คือ Viral Vector Boost ตามด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ ชนิดนี้นะคะ ก็จะมีการใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา สองเข็ม เข็มที่สามก็คือไฟเซอร์ ซึ่งเว้นห่างเข็มที่สองประมาณ หก เดือนค่ะ และนี่ก็คือสูตรวัคซีนทั้งหมดที่ใช้ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ สำหรับบุตรหลานที่อยากจะพาญาติผู้ใหญ่ของเราไปรับวัคซีน แต่ยังไม่รู้ว่าจะรับวัคซีนชนิดไหน ซึ่งจะมีตัวไหนเหมาะสมกับคนในบ้านของเรานะคะ ต่อไปนี้ค่ะ ทางเราจะมาแนะนำชนิดของวัคซีนที่เหมาะกับผู้ใหญ่ในบ้านของเรานั่นเอง พร้อมแล้วก็เชิญฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ วัคซีนนะคะที่เหมาะสมนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีวัคซีน แอสตราเซเนกา นะคะ แล้วก็วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ไฟเซอร์ หรือว่าโมเดอร์นานะคะ สามค่ะ ก็คือซีโนฟาร์มนะคะ แล้วก็ในส่วนของวัคซีนตัวไขว้เนี่ย เราจะแนะนำเป็นวัคซีนของ แอสตราเซเนกา บวกกับไฟเซอร์นั่นเองค่ะ ค่ะ และในอาการข้างเคียงของแต่ละวัคซีนนะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ ก็จะมีปวดบริเวณที่ฉีดนะคะ หรือว่าจะมีการปวดศีรษะ ครั่นเนื้อครั่นตัวปวดตามข้อต่างๆนะคะ หรือว่าจะมีไข้หนาวสั่น หรือว่ารู้สึกคลื่นไส้ได้ในบางรายนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย อาการที่พูดมาเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยค่ะ
และนี่ก็คืออาการข้างเคียงของวัคซีนโดยรวมค่ะ แต่ในกรณีของวัคซีนแอสตราเซเนกาให้ระวังในเรื่องของลิ่มเลือดอุดตัน และวัคซีนไฟเซอร์ให้ระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากไว้ว่า Think of the vaccine as a booster to protect you longer.
We will save life.
We will save nation. เพราะทุกคนคือคนสำคัญมาร่วมฉีดวัคซีนสู้โควิดกันนะคะ
เพราะทุกคนคือคนสำคัญ มาร่วมฉีดวัคซีนสู้โควิดกันนะคะ